สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ทำอีกแล้วเนาะ <laughs> ท้องอยากปากอยากก็ต้องทำอะค่ะนะคะ ก็ง่ายๆอีกค่ะ สไตล์พอล่าเนาะ มีอะไรก็หยิบหาในตู้กับข้าวในตู้ต่างๆเนาะ มารวบรวมกันเป็นเมนู ง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะเพื่อนขา มีอะไรวันนี้จะทำอะไร มีไก่สี่น่อง นะทำเล็กๆค่ะ เสิร์ฟเล็กๆสำหรับพอล่านะคะ แต่ก็เคยทานไม่เคยหมดเลยนะคะ ไก่ อันนี้ผักค่ะ ผักรวมค่ะ ผักไว้กินกับนะคะ มีอะไรบ้างดูเอาเองค่ะ พอล่าจะมาทำขนมจีนน้ำยา ไก่ค่ะ พอล่าจะใช้ปลากระป๋องทูน่านะคะ เป็นน้ำนัวนะคะ ไม่ได้มาขายนะคะ จะเอามาเลือกว่าจะเอารสไหนนะคะ พอล่าจะใส่ประมาณสองกระป๋องน้ำนัวนะคะ แล้วก็ กะทิมิ้วแล้วก็ครีมเนาะ อย่างละกระป๋อง ไก่สีน่อง น้ำพริกสำเร็จรูปทางใต้ค่ะ เขาเรียกว่าพริกแกงขนมจีนนะคะนะคะ เป็นเคอรี่เพจเป็นง่ายๆค่ะ เจ้านี้อร่อยค่ะ เพราะเราทำประจำเลยค่ะนะคะ ก็จะมีเนี่ยแกะออกมาแล้วใส่ถ้วยก็มีใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะเพื่อน ง่ายๆสไตล์สำเร็จรูปอเกนนะคะ นี่แหละค่ะ ขนมจีนต้ม ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เส้นนี้เหนียวนุ่มนะคะ อร่อยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ หม้อร้อนพอราจะใส่กะทินะ ครีมลงไปก่อนเพื่อไปผัดเครื่องแกงค่ะ ใส่ประมาณครึ่งกระป๋องก่อนนะคะเพื่อน อันนี้ไม่มีสูตรตวงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำสไตล์ปากพอล่าเองนะคะ อัน <laughs> ไม่ตวงค่ะ ชอบแบบไหนก็ใส่เติมเข้าไปเลยค่ะนะคะ ตอนนี้กะทิร้อนนะคะ พอล่าก็จะเอาเครื่องแกงลงไปผัดกับหัวกะทิก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิหัวกะทิที่เราผัดกับปลาทูน่าเนาะ เริ่มสุกเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ น้ำไม่ท่วมไก่ใช่ไหมคะ เราก็เติมอ่า milk coconut ลงไปเนาะ ให้ท่วมไก่เลยค่ะ จากนั้นเราปิดฝาไว้นะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ต้มจนไก่สุกค่ะ แล้วค่อยมาปรุงรสนะคะ ไก่ไก่สุกแล้วนะคะพอล่าก็จะมาปรุงนะคะ ใส่น้ำปลามาสเตอร์เชฟไปนะคะ กะเอาพอประมาณค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ น้ำตาลค่ะ ช้อนโต๊ะนะคะ คนอค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ปรุงรสชิมรสเรียบร้อยนะคะพอล่าก็จะแต่งหน้าด้วยอ่าใบมะกรูดซอยเนาะ เพื่อความหอมอีกนิดนึงค่ะ นะฮะ ขนมจีนน้ำยาไก่ง่ายๆสไตล์พอล่าก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ไปทานเลยนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีวันแดดดีๆ อากาศดีๆวันนี้นะคะ ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ คลิปกิน again นะ กินอีกครั้งเนาะ กินง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะเพื่อน วันนี้เมนูเห็นเพื่อนทานก็เลยนึกอยาก get idea ขึ้นมาทำนะคะพอลล่าทำขนมจีนน้ำยาไก่ค่ะ กะทิน้ำยาไก่นะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่าค่ะ จากกระป๋องจากแคนจากถุงนำรวม mix กันได้กินหน้าตาน่าทานนะคะ เต็มไปด้วยผักสวนครัว <laughs> ผักกับเยอะแยะเลยก็ผักแบบไทยๆเนาะ ผักแบบบ้านๆเรามันไม่มีเนาะ ก็กินแบบ นี่แหละค่ะ รวมๆกันไป สีสันหอมหอมเพื่อน หอมน้ำกะทิเครื่องแกง น้ำลายไหลเลยค่ะ ไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ ทานเลยนะคะ ขนมจีนก็เส้นเล็กนุ่มใสน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน มามามาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนไม่มาทานด้วยไม่หมดนะคะ เรียนเชิญเพื่อน YouTube ทุกท่านนะคะ มาทานขนมจีนกับพอลล่าค่ะ มาช่วยทานหน่อยค่ะ จะได้หมดค่ะนะคะ ร้อนร้อนกินแบบร้อนๆสดๆเลยค่ะเพื่อน ถึงพริกถึงขิง มันกะทินัวใช้มือนะคะ กับผักกาดสปีนิชเนาะ ผักสปีนิชนะคะ อร่อยนะคะพอลล่าชอบมัน ขอแห้งไก่นะคะ อืม ขอซดน้ำขนมจีนต่างหากนะคะ อืม อร่อยนัวมันหอมโอ้ย อยากเอามือลุยเพื่อนแต่มันร้อนค่ะ ลุยก็มือมือเหลืองหมดเลยเนาะน้ำกะทิมันเหลือง <laughs> หมดอิ่ม <laughs> หมดน้ำแกงนะคะ แต่ขนมจีนกับผักยังเหลือค่ะเพื่อน <laughs> อยากกินได้เยอะๆกว่านี้ แต่มันทานไม่หมดนะเพื่อน <laughs> อร่อยมากค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิไก่พอล่า ผักรวมเยอะแยะเลยค่ะ อร่อยมาก ยัมมี่ยัมมี่สุดยอดอาหารเที่ยงวันนี้เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็ นี่ค่ะ สตอกันหน่อย <laughs> เลือกกินอะไรก่อน รองท้องเนาะ แก้ร้อนท้องพอกินเผ็ดอะโวคาโดดีกว่า หมดอะโวคาโดครึ่งหนึ่งสตรอเบอรี่ทานไม่ได้ <laughs> อิ่มเพื่อน ก็อาหารเที่ยงพอล่าง่ายๆสไตล์พอล่าก็อิ่มหนำสำราญกับขนมจีนน้ำยาไก่กะทินะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พอล่านะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย